ครับสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเชื้อเห็ดฟางจากฟางข้าวนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นตอน จบ นะครับ ครับหลังจากที่เรา ใส่รำและแป้งข้าวเหนียวไปแล้วเราคลุมเอาไว้สองวันแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดผ้ายางนะครับ เพื่อกระจายฟางออกนะครับ ครับเราคลุมเอาไว้สองวันแล้วนะครับ เรามาเปิดฟางของเราก็จะนุ่มนะครับ นุ่มขึ้น จากนั้นนะครับเราก็จะกระจายฟางออกให้บางลงนะครับ เราจะใช้คาดนะครับ กระจายฟางออกให้บางลงนะครับ เพื่อเราจะ ได้รดน้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะ ละลายปูนขาวในน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เพื่อจะมาลด บนฟางของเราเพื่อเป็นการ ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของ ฟางข้าวที่เราหมักเอาไว้นะครับ ครับวันนี้น้ำยี่สิบลิตรนะครับ เราก็จะ เอาปูนขาวนะครับ ครึ่งกิโลนะครับ มาละลายนะครับ ปูนขาวที่เป็นก้อนนี้เพราะโดนน้ำฝนนะครับ ก็เลยจับกันเป็นก้อนนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ จากเราเอามากวนให้ละลายนะครับ ปูนขาวละลายในน้ำให้ละลาย เราก็กวนให้ละลาย หมดนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่บัวรดนะครับรดให้หมดนะครับ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ รดให้ทั่วนะครับ เมื่อเรารดน้ำทั่วแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการคลุกเคล้านะครับ อันนี้ ผมปูพยางนะครับ ก็จะใช้มือนะครับ คลุกเคล้านะครับ ก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าใช้คาดแล้วมันปักลงไปพยางทำยากนะครับ เราจะใช้มือคลุกเคล้าจะเข้ากันดีกว่านะครับ ที่ฟางจับกันเป็นก้อนเราก็จะฉีกออกนะครับ ให้กระจายกันนะครับ อย่าให้มันติดกันเป็นก้อนนะครับ เรากระจายออกให้ ให้ให้ฟางไม่เป็นก้อนให้เป็นให้ร่วนนะครับ ครับเมื่อเรา คลุกเคล้าฟางให้ความชื้นที่ที่น้ำที่เราละลายปูนขาวนะครับ ให้ทั่วถึงแล้วนะครับ เราก็จะมาปรับความชื้นนะครับ ตรวจดูความชื้นดูให้ ความชื้นที่ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างชื้นมากที่สุดก็ไม่เกินไม่ควรเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเราจะนำมากำนะครับกำแน่นๆนะครับ กำแล้วบีบแน่นๆ น้ำจะไม่ไหลออกตามง่ามมือของเรานะครับ ถ้ามีน้ำไหลออกตามง่ามมือนะครับ เราก็จะต้องผึ่งให้ ฟางของเราแห้งหมาดๆนะครับ อย่าเพิ่งใส่ถุงนะครับ ครับเมื่อเราตรวจดูความชื้นที่เหมาะสมแล้วเราก็จะนำมากรอกใส่ถุงนะครับ ถุงที่เราใช้ก็จะเป็นถุงที่เขา นำมาใช้เพาะเห็ดทั่วไปนะครับ เราก็จะใส่ ใส่ฟางลงไปเราก็จะกดให้แน่นพอประมาณนะครับไม่แน่นมากจนเกินไปนะครับ เราจะเหลือปากถุงเอาไว้ประมาณสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณสองนิ้วครึ่ง นะครับปากถุง จากนั้นเราก็จะนำคอขวดนะครับมาใส่ คอขวดที่ ใช้ในการทำ เห็ดทั่วๆไปนะครับ ครับเราใส่คอขวดลงไปแล้วเราก็เอา หนังยางนะครับมารัด ครับเรารัดยาง เสร็จแล้วนะครับ ก็จะจุกสำลีนะครับเอาสำลีมาปิดปากถุงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยัง ยังไม่มีสำลีนะครับก็เลยไม่ได้ปิดให้ดูนะครับ ครับก็จะได้ก้อนประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาใส่ตะแกรงนะครับ เราจะนึ่งใส่ตะแกรงเอาไปนึ่งนะครับ ซึ่งหม้อนึ่งเราก็จะนำถังสองร้อยลิตรนะครับมาทำเป็นหม้อนึ่งนะครับเพื่อประหยัดนะครับสำหรับคนที่ทำไม่มากทำใช้ เองหรือทำขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับส่วนเตานะครับก็จะขุดดินทำเป็นเตาแบบนี้นะครับง่ายครับประหยัดนะครับอีกอย่างหนึ่งไฟก็จะไม่ลุกขึ้นมาข้าง ข้างถังนะครับ ครับอันนี้เราจะนึ่งอยู่ที่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ นับจากน้ำเดือดนะครับ เราจะนับเวลาจากน้ำเดือด แล้วก็ดูที่ที่พยางที่เราครอบเอาไว้ที่ ด้านบนของถังนะครับ เราจะดูพยางที่ ที่ครอบนะครับจะตึงนะครับ เราจะตึงขึ้น เราจะนับจากจากขนาดนี้นะครับคือพยางตึงแล้วนะครับเราจะนับหนึ่งเลยนะครับ เราจะนึ่งไปจนถึงสามชั่วโมงนะครับ ครับวันนี้ก็ ภาพจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าผมนึ่งในตอนกลางคืนนะครับ ครับเมื่อครบสามชั่วโมงแล้วเราก็จะปล่อยเลยนะครับปล่อยปล่อยให้เย็นลงนะครับเราก็จะ มาเปิดพยางออกนะครับ เราจะมาเปิดพยางแล้วก็จะนำก้อนก้อนเชื้อนะครับออกมาผึ่งให้เย็น เมื่อก้อนเชื้อเย็นเราก็จะนำมาต่อเชื้อได้เลยนะครับ เราจะต่อจาก วุ้น พี ดี เอ นะครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ ถ้าพี่น้องไม่มีนะครับ พี ดี เอ นะครับก็ผมก็มีขายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ครับเมื่อก้อนเชื้อเราเย็นแล้วนะครับ เราจะนำมาต่อเชื้อนะครับ เราจะเอาวุ้น เชื้อวุ้นนะครับ ในขวดมาต่อลงนะครับ ต่อลงไปในก้อนปุ๋ยหมัก ขั้นตอนนี้ถ้าทำสองคนก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ ครับเราจะตัดตัดวุ้นออกมาประมาณตารางเซนติหนึ่งหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ต่อถุงนะครับ ต่อถุงก้อนเชื้อนะครับ ก่อนที่เราจะนำเข็มมาตัดนะครับ เราต้องลนให้แดง เข็มแดงแล้วปล่อยให้เย็นแล้วค่อย ค่อยนำมาตัดวุ้นในขวดนะครับ เพื่อเป็นการลด ลดการปนเปื้อนนะครับ ครับเราจะต่อไปจน หมดนะครับ จนหมดทุกถุงแต่เราก็จะลนเข็มเป็นช่วงๆไปนะครับ เมื่อเราต่อเชื้อเสร็จนะครับ เราก็จะนำก้อนเชื้อของเรามาบ่มในอุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าเราบ่มในห้องที่ลมไม่โกก แล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีก็จะเป็นการดีนะครับ เชื้อเห็ดเราก็จะเดินได้อย่างรวดเร็วนะครับ ครับอันนี้เราบ่มไว้ที่ อันนี้สิบวันนะครับ เชื้อเดินเต็มก้อนแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้เพาะหรือขายได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับ ครับ สวัสดีครับ